สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับแลงนี่ แลงคำคอยหอดเวลาเวลาละ ออกมาเลาะหน้าห้านครับมืออากาศฮ้อนฮ้อน สวัสดีเสี่ยเอสทีมงานบลาบนอนเพียงใดฮ้อนครับผมมื้อนี้ โอ้บ่ตายจังยังเนาะ อันนี้เป็นมือที่สอง
ครับ
ของอากาศ
ครับ
มื้อวานนี่ยังมีมื้อวานยังมีบทให้เฮาอยู่เด้
ฮ้อนคักอีหลีเด้
มื้อวานยังมีบท แต่มื้อนี้ถ้าข่อยอยู่ถ้าข่อยอยู่อั่น ใต้ท้องรถก็บ่เป็นตาอยู่มื้อนี้
ผมมันคือฮ้อนคักแต่ผมไปนอนพักอันอยู่ในป่าน่ะก็ยังฮ้อน
คันซัวซัวฮอดเดือนหัน <laughs>
ขนาดได้ไปพักก็ยังฮ้อนอีกอยู่
เออ อันนี้ทีมงานเฮาสิเริ่มออกมาเฮ็ดงานบ่นี่
ครับ
สิลงขึ้นขึ้นไฟแล้วตอนนี้สี่โมงกับอีก เอ่อยี่สิบห้านาที ลูกพี่ออกมาแล้วพี่น้องแต่ลูกน้องติงบ่ได้มื้อนี้หมดกำลังเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ยกยังบ่ติงเล่นวะ หมดกำลังคนเฮายามหมดก็หมดบัดนี้ มื้ออื่นมื้อเฮือสิไปยุ่งเทศจังได๋เนี่ยเอา ฮ้อนฮ้อน มื้ออื่นนี่เป็นมื้อที่โอ้มื้อลงกรุงเทพนี่เป็นหนักที่สุดละรอบนี้ บรรยากาศพี่น้อง เริ่มลงไม้ลงมือ แต่เครื่องมือนี่ก็ถ่ายบ่ได้เลยพี่ โทรศัพท์มือนี่โอ้ยก้อนหินแต่ละก้อนเป็นตาย้าน ยังยังติดล้อไปนำมือ ขาแรงขาแรงขาแรง ฮะเลาะเบิ่งครับ ข่าวแรงข่าวแรง สี่โมงกว่าๆแล้วอากาศยังบ่ทันได้เซาฮ้อนอยู่ประเทศนี้
เอายังท่านไหนคำ จะมาซื้อ
พื้นที่ก็ถือว่าจุคนได้พอประมาณครับ งานวัดงานว่าครับร้านค้าร้านขายอยู่ยาวออกไปพุ่นละ ฮอดหน้าประตูวัด อันนี้ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งในรุ่นนี้พี่น้อง
อ่ามาแต่ไกลเลยนี่
มาแต่ไกลเลย
ฮะมาแต่ไสแม่
มาแต่บึงกาฬจ้ะ
เจ๊กา
เจ๊กะ
มาแต่เซกา
จ้ะ
เอา มันจักกิโลนี่
มา
แมน
มาแต่สองโมง
แต่สองโมง
โอ้
จ้ะ
เดินทางมาจากคนแม่มานำกันจากคน
มานำกันหาคนจ้ะ
ผู้ใดขับรถบ่ดิอย่าบอกว่าขับเองเด้อ
บ่
บ่
พอผู้ใหญ่เพิ่นขับ
โอ
พอพอ้พ่อใหญ่สจสจพามา
จ้า นำมาเบิ่งผู้ใดก็นำมาอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิงจ้ะมาเบิ่งอุ๋งอิง
เออน้อง
ถามจังหวะนี้อุ๋งอิ๋งเป็นไผผู้ใดคืออยากเห็นแต่อุ๋งอิ๋ง
ก็บ่
มันคือบ่ได้ผู้งามบ่ได้แบ่น้อยข่อย
ก็บ่งามอยู่แต่ว่าอยากเห็นหมอ
เออ
เออมัก
ที่มักย้อนหยังอีแม่ถามได้บ่เนี่ย
กับ ยังไงแล้ว
มันเป็นจังไดมันเป็นตาหักหรือมันเป็นตาแพงหรือมันเป็นตา
เออเบิ่งเบิ่งไปแล้วมัน
เบิ่งแล้วมันคักไปหนานะมันจะไป
จะไดเลย บอกบ่ถูกเนาะเออ
มันถือสตาน้ำมือแต่
เออมันเสียงดีติแม่
พอเบิ่ง เบิ่งน้ำโทรศัพท์เบิ่งอะไรคักไปหนาเนาะ
มันเสียงดีอยู่ติ
จ้า
ก็พอฟังอยู่เด้ล่ะเสียงหมอก็ได้
ติ อืมเอาเอาให้ถามจักบาทเนี่ยมันเป็นจังไดบ่มันมักลูกข่อยแต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกติ
บ่บ่บ่
บ่เด้บ่เคยได้ซื้อเลขนำเด้
บ่ได้ บ่ได้ถือเลขน้ำเพิ่นจักเทื่อ
บ่เคยได้
อืม
เด้
เบิ่งอยู่เลขแต่ว่าบ่ได้
ไปมักตอนใดแม่มักตอนใดมักอุ๋งอิ๋ง
มักในการแต่งตัวหรือแบบร้องเพลงจังไดแบบธรรมชาติธรรมชาติดีวะ
เอา เออ บ่เป็นธรรมชาติเนาะ
มาแบ่น้อยข่อยก็บ่ได้เสียงดีนะ
เออ
เบียหน่อย
แม่นอยู่
เนาะบ่ได้เสียงดีแต่ว่าร้องขึ้นถามผู้
แต่ว่า
แต่
เฒ่า
หน้าตา
ว่าร้องขึ้นนี่หั่นเป็นจังไดแหละ
ธรรมชาติแล้วก็ร้องเพลงกับ
ถามผู้เฒ่าผู้ใดเกิดว่ากัน
พอน้ำตาให้น้ำตาออกน้ำอยู่เด้อ
ใจ
แน่จังซั่นแล้ว
ข่อยน่ะน้ำตาออกน้ำหมออยู่เด้
ถามผู้ใดก็ว่าคันว่าเอ่ยชื่ออุ๋งอิ๋งขึ้นนี่น้ำตาออกไห้นำพะนะมันเป็นตามันเป็นตาเลียดโตนพี่น้องมาตั้งแต่ปาดมาตั้งแต่บึงกาฬมื้อนี้มันมันบ่แม่นใกล้ๆเด้พี่น้องข่อย
บ่ใกล้แล้ว
นำมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งพะนะ
เออเออไหมหามนะแดงตู้สารเฮาพื้นใดเขาสิได้ง่ายสถานที่ไหม
เออ
ปูสาดไว้แล้วแต่ผมจะเขาสาด
กูสาดไปแล้วสาดสาดเสียติบัดนี้
บ่รู้ว่าคนอยู่ไว้ใจ
สาดเสียสาดเสียใส่ละผู้ใดล่ะทีมงานมันแต่ใส่นั่นล่ะหาคนไปใส่แน่
เพิ่นอยู่บ้านพอดีเพิ่นจะอาบน้ำอยู่
บ้านเขาอยู่เพิ่นเออเพิ่นยังอาบ้
โอ มีพี่น้องกันทั้งอย่างนั้นติแม่โอ้มาเอาบุญน้ำก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งน้ำ
จ้ามีพี่น้อง เลยถือโอกาสมา
ตอนนี้อุ๋งอิ๋งกับทีมงานไปอั่นถ่าย เอ็ม วี เพลงพ่อโจเพลงอันจบแบบบ่เท่เพิ่นล่ะ
น้าแดงนี่อันนี่สีแดง
บ่ทันแล้วอยู่บ่นะฮ้อนฮ้อนหลายเฮ็ดงานบ่ได้
แม่นอยู่ดอกมันฮ้อนอีหลีเด้อเมื่อวานนี่ก็ฮ้อน
อืม กล้องก็บ่เฮ็ดงานแต่แต่ถ่ายนี่ก็ก็ทั้งถ่ายทั้งตัดได้นี่คลื่นก็บ่มีนำ
แม่น
คลื่นก็หายากนำ
ก็ยังว่าเบิ่งอยู่นี่แหละพากันเบิ่งว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเล่นอยู่ไสว่าเมื่อคืนนี่ค่ะแต่ว่าพากันอ่าน
เมื่อคืนเลยอยู่น้ำพองครับอยู่กุดน้ำใส
เอฟซีเห็นไหมบ่เอฟซีเพิ่นก็
แม่นอีหลี เพิ่นอยู่น้ำพอง
เอออยู่กุดน้ำ
เห็นบ่
อีหลีเฮาเบิ่งหั่น
ใส
เอฟซีเพิ่นกำลังสัมภาษณ์ข่อย
อยู่เมื่อคืนอยู่กุดน้ำใส
เบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่เพิ่นเล่นอยู่แถวขอนแก่นว่า
จ้ามื้อแลงก็สิไปพุ่นละไปอันมื้ออื่นมื้ออื่นสิไปสูงเนินสูงเนินก็สิลงไปสระแก้วสิไปกรุงเทพจักสี่ห้ามื้อ
เพิ่นยังเบิ่งกัน
จังสิขึ้นมา
มหาศาล
นี่ที่ผู้นำทีมมาสวัสดีคร
อ๋อ
ับสวัสดีครับ
อันนี้หันเพิ่นไทยบ้านนี่เลย
หลานชายเพิ่นอยู่บ้านนี่
เต้โอ้นี่เจ้าทิน
จ้า
บัดนี้จะมานำหาศาสตร์เสีย
อ๋อ
เป็นแต่ได้ไปแกล้งพยาบาลวะ
บอกมองเพิ่น
โอ้เอาเอาไปเบิ่งคันน่ะ
เอา
กูไว้ในพุ่นนะ กูไว้ตายยังไกลแท้
เออ
เอาเมียมึงเอามาผูไว้นี่เนาะ
อยู่ใส่ว่างหลายบ่อยู่หั่น
มาพูดดีบ่บองเนี่ย
ไว้นี่ก็ได้ไว้หั่นก็ได้เออ
เออไว้บ่ได้ไปจับมืออุ๋งอิ๋งหรอกกันสิไกลปานนี้
โอ้ยเอาไว้สองหม่องเอาไว้สองหม่องเพิ่นสิอยู่สองคน
มาทันบ่น้อนี่เนาะ
ไปไปไป
เฝ้าไปอาบน้ำมาเด้ออุ๋งอิ๋งสิขึ้นเล่นตั้งแต่เว้นๆเดี๋ยวเรามาตะเกาเรามาทุ่มนึงแล้วก็เล่นแล้วเด้
ยากยากเขาแรงแล้วเหรอเด้อนี่เด้อจะอาบน้ำมาล้างแล้ว
โอ้มีแต่สิเตรียมตัวนั่นเลยมันเด้อมีแต่สิเตรียมตัวลุยอย่างเดียวเลย
จ้ากินข้าวแรงแล้ว
อีพ่อประกันได้หยังกินเนาะคุมทั้งนั้นเนาะเออไปฮื้อปาคือได้บรรยากาศดีแต่สองเฒ่าพากันมากินข้าวอยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีหมอลำเออ ที่พ่ออยู่บ้านนี่วะครับนี่
อุดรครับผมมาส่งน้ำแข็ง
โอ้ก็เลยถือโอกาสกินข้าวกินน้ำเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งเพิ่นตั้งห้านสิได้อยู่เบิ่งหมอลำบ่ล่ะมื้อแลงนี่
บ่ครับส่งน้ำแข็งแล้ว
เออส่งน้ำแข็งแล้วก็สิกลับ
มาเบิ่งแต่เวทีมันล่ะ
อืม เวทีก็บ่ทันแล้วดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวยังเมื่อ
เบิ่งแต่เวทีกับมือเวทีแต่ละหม่อง
เอาเอาแต่ละมือเอาหลีกทางเด้อล่ะหลีกทางเด้อ เข้าไปก็ข่อยรถเข้าไปได้บ่บ่รถข่อยก็อันมีแตะก้อนหินซ้ำมีหยังนี่
คอยว่าอยู่
เออสิเลาะบ่ได้แล้ว
คันใหญ่สามสิบสามสี่เลยมาตั้ง
<laughs> อยู่แก่ทางไหน ให้ตัวเมื่อวานนี่ว่าตามอายุพะนะว่า อายุเท่าไรก็สิอายุเท่าไรก็สิจัดซ้ำนั่นแหละเพิ่นว่า บาดผู้สาวมามาปูสาดได้มองปูสาดไปผู้สาว อยู่ทางไหนล่ะลูก เออ <laughs> สองสาวได้มองปูสาดไปนี่ ได้แล้วอยู่มองไหนลูก สินำไปซองเมืองศาสตร์เพิ่นอยู่ห้ามือแล้งหาเหลียวลงมาเห็นเพิ่น พอกลางคืนนี่หยาบหยาบจังเป็นหยังเป็นหยัง นี่ห้ามย้ายห้ามย้ายใครย้ายศาสตร์ถึก เจอแล้วบัดที่นี่ พอแล้ว อันนี้ของเสียนนท์ตัวนี้ไหม เอฟ บี เออ ใส่ละเจ้าของศาสตร์อ่ะปะเนี่ย เจ้าของศาสตร์ไปใส่เจ้าของศาสตร์ไปใส่ อุ้ยก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้อง เป็น วัฒนธรรมใหม่ อันนี้ถ้าถ้าสิใหญ่ศาสตร์เบิ่ง เบิ่งคนปูคนหน้าคนปูคนเด้อพะนะ อ่อนแห้งจนสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วครับสิลงไฟละมาที่นี่ หน้าแต่ละคนหน้ายากหน้ายากมื้อนี้ กำลังเหมือดย่อนฮ้อน ฮะคลิปนี้ไว้สมิธสักก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง